จังหวัดเพชรบูรณ์ท่านสุพลศรีทับทิมนะครับพาณิชย์บอกข่าวครับสวัสดียามเช้าครับท่านพาณิชย์ครับ
สวัสดีครับคุณชัยยงครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับเช้านี้อากาศดีเป็นพิเศษนะครับ
ครับผมมีฝนตกก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ตลาดสักงอยอำเภอหล่มสักก็ถนนก็อย่างที่คุณชัยยงบอกว่าระวังถนนลื่นนะครับ
<laughs> พบเห็นมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ้างไหมครับ
ยังไม่พบเห็นนะครับก็เข้าใจว่าก็คงจะระมัดระวังกันนะครับ
ครับครับผมมีภารกิจอะไรที่สักงอยครับวันนี้
ก็เป็นวันที่2นะครับตลาดเช้าเรื่องกิจกรรมประชาสัมพันธ์ส่งเสริมตลาดที่พี่น้องเกษตรกรนำผลิตผลการเกษตรออกมาจำหน่ายโดยตรงให้กับ ประชาชนผู้บริโภคนะครับผมไปเดินก็คือ ตอนเช้าตลาดสักงอยตอนบ่ายก็ตลาดนาง่วนะครับ2 วันแล้วก็วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ไปที่
อ๋อ
ตลาดคนไทยสุขใจนะครับที่ลมเก่าอะไรนี่นะครับก็เป็นการประชาสัมพันธ์ช่วยกระตุ้น
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนผู้บริโภคเนี่ยช่วยซื้อสินค้าเกษตรจากพี่น้องเกษตรกรโดยตรงครับ
ครับครับเช้านี้มีข่าวสารเรื่องราคาสินค้าต่างๆเชิญเลยครับท่านครับ
ครับผมครับก็ก่อนอื่นในเรื่องของ โควิด -19 นะครับพยายามจะย้ำเตือนกันเรื่อยๆนะครับก็เมื่อวานผู้ติดเชื้อรายใหม่ประเทศไทย 21,382 รายนะครับเป็นประชาชนทั่วไป 21,338 รายนะครับ ผู้ต้องขังในเรือนจำ 44 รายแล้วก็เสียชีวิตสูงถึง 83 รายนะครับก็พยายามย้ำเตือนกันให้ทุกท่านระมัดระวังแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ฉีดวัคซีนนะครับเร่งฉีดวัคซีนอันนี้ก็ย้ำเตือนทุกครั้งนะครับราคาสินค้า วันนี้นะครับสินค้าเกษตรช่วงนี้ก็ข้าวโพด ออกสู่ตลาดแล้วนะครับประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ข้าวโพดรุ่นที่2หรือข้าวโพดหลังนานะครับก็ช่วงนี้ราคาดี ข้าวโพดชนิดฝักนะครับ6 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เมล็ดความชื้นสูง 30% 8.50 บาทถึง 8.60 บาท ต่อกิโลกรัม ขึ้นมาจากเมื่อวาน10 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ข้าวโพดเมล็ดแห้ง 14.5% ความชื้นนะครับก็12 บาทนะครับก็ขึ้นมา10 สตางค์เช่นเดียวกัน มันสำปะหลังตอนนี้ออกสู่ตลาด 70% แล้วครับช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรก็คงไม่ค่อยทิ้ง มันค้างปีข้ามปีไว้นะครับเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงหัวมันคะนะครับ2.10 บาทถึง 2.55 บาท ต่อกิโลกรัม เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% 2.50 บาทถึง 2.55 บาท ต่อกิโลกรัมนะครับ ถั่วเขียวผิวมัน ก็20 ถึง 23 บาทต่อกิโลกรัมเป็นถั่วคละนะครับ ราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักชี20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัมนะครับผักก็อย่างที่ทราบก็คือขึ้นขึ้นลงลงค่อนข้างเร็วนะครับลงมาจากเมื่อวาน10 บาทต่อกิโลผักชีลาว15 บาทต่อกิโลกรัมนะครับลงมาจากเมื่อวาน5 บาทต่อกิโลกรัมพริกฮอตแดง30 บาทต่อกิโลกรัมพริกฮอตเขียว20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาว30 บาทต่อกิโลกรัมชุดนี้ราคาทรงตัวนะครับ ผักบุ้งจีน10 บาทต่อกิโลกรัมลงมา5 บาทนะครับคะน้า10 ถึง 15 บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำ5 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก8 บาทต่อกิโลกรัมนะครับราคายังทรงตัวเท่าเมื่อวานลุย8 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะ3 บาทต่อกิโลกรัมช่วงนี้น่าจะช่วยกันบริโภคมะเขือหน่อยนะครับแกงเขียวหวานน้ำพริกอะไรก็อย่าลืม นะครับกวางตุ้ง8 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัมหอมแดง20 บาทต่อกิโลกรัมทรงตัวนะครับแล้วก็ แตงกวา10 บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาขึ้นมา1 บาทต่อกิโลกรัม หมูนะครับอย่างที่เคยคุยกันนะว่าจะเริ่มมีทิศทางแนวโน้มจะเริ่มมี ตัวชี้ว่าจะมีการขยับขึ้น ตอนนี้หมูเป็นนะครับขยับขึ้นมาเป็น90 บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็ส่งผลให้หมูเนื้อแดง180 บาทต่อกิโลกรัม เนื้อสันนะครับ190 บาทต่อกิโลกรัมส่วน3ชั้นก็ยังทรงอยู่ที่200 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ราคาไข่ไก่นะครับก็จะได้เอาให้ครบไปเลยนะครับหมูไก่ไข่ผักนะครับ
ครับ
เบอร์0นะครับ4 บาท 40ถึง4 บาท 50 สตางค์ต่อฟองนะครับเบอร์1 4 บาท 10 สตางค์ถึง4 บาท 20 สตางค์ต่อฟองเบอร์2 3 บาท 70ถึง3 บาท 80 สตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์3 3 บาท 60 สตางค์ต่อฟองช่วงนี้ไข่ก็เริ่ม ขยับปรับตัวสูงขึ้นครับ
ครับ
ก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ลืมถามคุณชัยยงนิดหนึ่งครับ
ครับ
ตกลงลิเวอร์พูลจะได้4แชมป์ไหมครับปีนี้
<laughs> คอยลุ้นกันอยู่นะครับ
ครับครับผมครับ
แสดงว่าแฟนหงส์
ครับผมครับก็เชียร์มานานครับ
ครับ ไม่เปลี่ยนใจไปเป็นแฟนผีนะครับ
อ๋อไม่แล้วครับกลัวโดนหลอกครับ
นี่แหละครับคนระมัดระวังตัวเองนะครับ ครับขอบคุณมากครับท่านพาณิชย์จังหวัดครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ